อันยองยองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสวัสดีวันพุธนะคะ กลางสัปดาห์อีกแล้วเธอ เร็วจังเลยวันพุธอีกแล้วนะคะก็อยู่กับอ่าคลิปนะคะ อัปเดตประจำสัปดาห์ของเกม Onmyoji นะคะเซิร์ฟ Global นั่นเองนะเออก็ขอบคุณกันอีกเช่นเคยนะคะแปลไทยของคุณภูริพงศ์นะคะ ที่มาแปลให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji Thailand นะคะเออ <laughs> อ่านอีกแล้วนะคะเอออ่านตลอดนะคะ ช่วงนี้ไม่มีวันตายแน่นอนช่วงช่วงนี้นะคะเอามาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ อุ๊ยพระแพรเธอ ฉันต้องเสียเงินไหมเออเสียเงินวะสั้น ต้องเสียต้องซื้อนะคะเพราะแพร comeback หรือเปล่าเนี่ย เออต้นรัก อุ้ยสวยด้วยอะเธอ นางนางต้นไม้ต้นใจนะคะ เอ๊ะทำไมเหมือนเยนรูปภาพเลยวะ โทนสีดอกไม้ก็คือใช่นะคะตอไม้ที่มาอีนางรูปภาพเอามาปักหรือเปล่า นี่นะคะ และต้อนรับนะคะ น้องดักแด้นะคะ ทุกคน น้องดักแด้เข้าแล้วนะคะ เป็นตัวที่ต้องหาคิดว่าน่าจะปลาถั่ว เออปลาให้ตาแฉะไปเลยนะคะ แล้วก็มี เอ เอส อาร์ เอส พี ชิกิมีเชนอัพ สองจุดห้า ไทม์อีกแล้วเหรอ อัพอีกแล้วเหรอ ฉันเพิ่งเปิด หกสิบ ไปนะ เออ มีคนดูคลิปบ้างหรือยังคะ หกสิบ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะ ว่าสรุปอัปเดตประจำสัปดาห์วันที่ ยี่สิบห้า พคนะคะ มีอะไรบ้างนะ ปิดอัปเดตบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะคะ หนึ่งนะคะ เรทอัพ อูนิโนโชนะคะ เออ ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะคะ เออ เออยายาแล้วหนึ่ง เรทอัพ อืม เรทอัพอะไร อ่า สองจุดห้า เท่านะคะ สามครั้งนะคะ อัญเชิญชิเกมีทุกๆสิบใบด้วยยันฟ้า ยันหยกม่วงหรือ เอ อาร์ รับหนึ่งเหรียญนะคะ วิชคอย เหรียญวิชคอยนี้สามารถนำไปแลกของในร้านค้าวิชช็อปได้นะคะ ร้านค้าวิชช็อปจะมีไอเทมดังต่อไปนี้ ชิเกยิมิใหม่นะคะ เอส อาร์ ใหม่ อูนิโนโชนะคะ โดยจะเพิ่มตัวละครเข้าระบบในอัญเชิญและปาถั่วหลังจากปรับปรุงวันที่ ยี่สิบห้า อ๋อ ก็พุธนี้นี่นา อืม อ๋อ ก็มีโอกาสอัญเชิญได้ด้วยนะคะ แล้วก็ภาพประกอบ Limited Time Rerun นะคะ ต่างๆ แล้วก็ skin เอส พี Garden อุโมเมะ เออ แล้วก็ skin เอส พี อะไรนะ คามิไมหรอ ไวโอเลต ใครคือคามิไมวะ เออ แล้วก็ skill เอส พี นะคะ อะไรน่ะ คิน อะไรเนี่ย skin ใครวะเนี่ย วิอ่านไม่ออกอะ <laughs> อาดารุมะดำนะคะ แล้วก็ของอื่นอีกมากมายนะ เออ มีส่องกิจกรรมด้วยหรอ เอาไปส่องดีกว่านะคะ เออ หน้าตรงหน้าตาเดี๋ยว เดี๋ยวไม่มาดูเดี๋ยวก็ลืม เดี๋ยวก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกิจกรรมยาโตะอีกนะคะ อืม นี่นะคะ อ่าไปดูดีกว่า อ๋อเนี่ยหรอ เนี่ยนะร้านอ๋ออีกนึงนี่นะคะมีไมค์คุณคุณจัง อ๋อเยไคนินเหรอฉันก็นึกว่าเป็นตัว เอส เอส อาร์ นะอีกสองตัวอืม อ๋อใช้ตั้งสามเหรียญแน่ก็คือการันตีสามสิบหรอ สามสิบใบได้น้องนะคะอืมใช่ปะเพราะว่า เวลาเราเปิดสิบเราจะได้หนึ่งนะคะ เออสี่สิบได้ดารุมะดำนะคะแลกได้หนึ่งครั้งน้องแลกได้ห้าครั้งนะคะห้าตัวเหรอ สามห้าสิบห้าโอ้ ละห้าสิบเลยเหรอ แรงนั้นเรื่องนี้ เอออันนี้เท่าไหร่เนี่ยหกอันเหรอ หกสิบใบนะคะ หกสิบใบได้นี่หนึ่งตัว ฉันซื้อหรือยังวะต้องซื้อหรอกนะคะ <laughs> อ่ะประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไปนะคะสองภารกิจทำความสะอาดค่ะยี่สิบห้าถึงวันที่หกมิถุนายนนะคะ เออหาไอเทมทำความสะอาดแล้วก็ทำ quest ที่กำหนดนะคะปลดล็อกของรางวัลมี skin ฮิตันโมเรียวว้ายไม่ต้องซื้อแล้วค่ะฉันนึกว่าเป็นซื้ออุ้ยแจกหรอ เอเวอร์นะคะของฟรีอีกแล้วนะหรือแล้วภาพประกอบด้วยไอเทมทำความสะอาดสามารถหาได้จากเทลอินแมนพาร์ทนะคะ Daily Quest ทำสำเร็จก็จะได้รับไอเทมนี้เพื่อสะสมเออคะแนนกิจกรรมนั่นเองล่ะอัปเดต ยี่สิบห้าถึงหก มิถุนารีวิวกิจกรรมไหนไปดูหน่อยสิ ดูอีกแล้วต้องดูนะคะเออ ระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์นะคะสะสมหนึ่งให้ครบหนึ่งร้อยเพื่อปลดล็อกนะ เดี๋ยวดูหน่อยซิอุ้ยอะไรอ่ะ สามารถแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนอุปกรณ์ได้จากกิลหรือสามารถกดเร่งคะแนนได้ด้วยหยกแดงหรอโอ๊ยเราค่อยๆเนิบๆไปก็ได้นะคะเรื่องนี้ อืมประมาณนี้ฟิลฟิลหรอ อุ้ยแรงนะอุ้ยฉันต้องทำทุก quest เลยหรอเกินไปหรือเปล่าใครมันจะบ้าทำทุก quest วะเออช่างแม่งนะคะเดี๋ยวรอใกล้หมดก็เอาหยกเปนะคะถ้าเราไม่ทันแล้วก็นะเออเรื่องนี้ อ่ะนะคะอันที่สามนะศึกดวลแข่งปีศาจค่ะยี่สิบห้าถึงวันที่แปดมิถุนายนนะคะสร้างซีมหาชิกิยมินะคะมิตามะตามประเภทที่ต้องการโดยใช้นะคะไอเทม Phantom Amulet นะคะโดยจาก เอ่อตัวละครประมาณปี สองพันสิบเจ็ดถึงสิบเก้า หรอเออสิบแปดจะมีไอเทมฟรีให้ตอนเข้าร่วมกิจกรรมและสิ้นสุดหากมีใบ เอาจะลบกิจกรรมนะคะการดวงกิจกรรมระยะเวลากิจกรรมบ่ายสองถึงสิบเอ็ดโมงในแต่ละวันนะคะดวลแบบปกติห้าตัวละครมีคะแนนอันดับแล้วก็ของรางวัลนั่นเองมีพาร์ทกิจกรรม Phantom Pass แล้วก็ซื้อเพิ่มเติมได้หยกม่วงด้วยนะคะ โอ้ อีกแล้วเหรอกิจกรรมเยอะจังอ่ะไปดูกันนะคะทุกคน ดวลอะไรอ่ะ โอ้ โดนแบนหนึ่ง เปิดอีวิววิว มันจะรู้ได้ไงวะอันนี้นะคะ เออนี่ไง เดี๋ยววะ น้อง อันนี้ skill น้องนะคะ เออ อ๋อเนี่ยเหรอดวลเดือดวิววิววิวนะ อืม เออนี่ต่างหากวิววิว อ๋อนี่ไง ตัวอะไรวะ เออไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราดูในเกมนะคะทุกคน เออนั่นแหละนะคะ สร้างทีมหาชิเกเยมิเมียประมาตามที่ต้องการ ก็เอาไปดวลเอาไปตีกันเหรอ อ๋อ อ่ะนะคะ อันที่สี่ค่ะ Fortune Temple นะคะ ยี่สิบห้าถึงหนึ่ง มิถุนายนนะคะ จะเข้าเดือนมิถุนายนแล้วเหรอเนี่ย ในช่วงเวลากิจกรรมนะคะ เออ มีของให้แลกใช้เงินใช้หยกแดงนะคะ อื่นๆตามเงื่อนไขนะคะ เออ นั่นแหละนะคะ ก็มาแลกกันมันจะเป็นไอหุ่นที่อยู่หน้านี่นะคะ เขาเรียกว่าวัดนะ <laughs> เออรูปปั้นวัดนั่นแหละนะคะ ไปแลกๆของกัน แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขนะคะ หนึ่ง เพิ่มคุณสมบัติการดูประวัติในภาพประกอบที่เกี่ยวกับ Tell It Man Part ใน Collection นะคะ ก็ประมาณนี้ เออสำหรับอัปเดตอาทิตย์นี้นะคะ น้อยมากนะคะ ดีแล้วนะคะ อัปเดตอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ <laughs> เออ อัปเดตเยอะคือสมองไหลนะ รับไม่ได้นะ รับไม่ทัน <laughs> รับคืนข้อมูลเยอะไม่ไหวนะคะ บางทีก็แบบอัปเดตแบบโอ้โห สิบเจ็ด ยี่สิบ อันมันก็เกินไปนะคะ เออ นั่นแหละนะคะ อ่านจนสมองไหลสมองแตกนะคะ ก็นี่น้องดักแด้เข้ามาแล้วนะคะ ก็หาการเป็นตัวที่เคาน์เตอร์ใหญ่ของยาด้วยนะ เขาบอกว่างานวาซ่านอย่างนี้ อืม น้องจะโกรธไหม น้องจะมาหยุมหัวยาย เอส พี ไหม ไอพวกตัว เอส พี นี่มันแพ้ เอส อาร์ แบบ ทุกตัวเลยเนาะ แบบว่านะ เออ แพ้ เอส อาร์ แบบหลุยๆอะไรอย่างเงี้ย นี่ธีมท้องทะเลโหดทุกตัวนะคะ ฉันพูดเลยนะ ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ไอพวกท้องทะเลน่ะ เออ สวยเนาะ พวกธีมทะเลน่ารัก เออ น้องไม่ใช่ดักแด้นะทุกคน มันเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ ทะเลทะเล ก็เหมือนดักแด้อะ เหมือนโปเกมอนน่ะ <laughs> โปเกมอนดักแด้ร่างสองนะคะ เออหรือร่างสามตัวมาเป็นเซนฮิเมะค่ะ อืม อันนี้ร่างสองนะคะ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับอัปเดตนี้เดี๋ยวมันจะยาวนะคะ เออ พูดไปเรื่อยเวอร์นะคะ นั่นแหละนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณคุณภูริพงศ์กันอีกเช่นเคยนะคะ เออ อีกครั้งละกัน ที่แปลให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji Thailand นะคะ เออ นั่นแหละนะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ อันยอง